เก่าเพลงนี้หลวงปู่ไม่อยากฟังแล้ว เพลงนี้เก่ามากแล้วร้องเพลงใหม่ร้องเพลงใหม่ ร้องเพลงใหม่เพลงนี้ไม่เอาเพลงนี้ไม่เพราะ ว้ายร้องเพลงนี้ไม่เพราะร้องเพลงนี้ไม่เพราะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ใบไม้ใบไม้เพลงนี้เพลงเก่าไม่ไหวไม่เพราะ
กราบหลวงปู่ก่อนเร็ว
ไหนร้องใหม่ร้องใหม่ร้องใหม่
กราบหลวงปู่ก่อน
หาเพลงใหม่เ
ร้องไง
เอาแล้วกราบหลวงปู่
พลง
ร้องใหม่ร้องใหม่
เอองี้
เป็นนางฟ้าไม่ใช่เหรอ
เพลงเพลงนี้ งี้เพราะ
เป็นนางฟ้าไม่ใช่เหรอ
เพลง งี้เพราะ
กราบหลวงปู่ก่อนแล้วกราบหลวงปู่ก่อน เอากราบหลวงปู่ก่อนเอากราบก่อนกราบดีๆลูก
เอออ้าว
กะเป็นบ่ล่ะ
อุ้ย
เด็กดี
แล้ว
กราบเป็นไหม
อ่ะ
ร้องไห้จะร้องได้ไงกับอมอย่างนั้นน่ะ
นี่หลวงปู่อยากเห็นเด็กกราบเป็นเปล่า
อมดูดอย่างนั้นแล้วจะร้องไห้ได้ไง
ไหนไหนนางฟ้าไหนนางฟ้า อุ้ยไหนนางฟ้าเนี่ยนางฟ้ากราบหลวงปู่มั่ง
จะดูดหรือว่าจะร้องล่ะ
เอา
อ๋อเจ็บ อ๋อเจ็บเข่า
โอ้มันเจ็บมันเจ็บกราบก่อนกราบก่อนกราบแล้วก็หายเจ็บแล้ว
อ๋อ
อากาศสวยๆที่อากาศสวยๆอากาศสวยๆแล้วร้องไห้หายเลย
เร็วกราบ กราบก่อนกราบก่อน
อากาศสวยๆแล้วร้องไห้หาย
เก่งนะคะกราบหลวงปู่หนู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 เห็นหลวงปู่ไหม
ไม่มองเลย
ก็
กราบหลวงปู่ก่อนแล้ว
เนี่ย
หลวงปู่ไปแล้วเห็นไหมกราบหลวงปู่ก่อน
อืม
หลวงปู่ไปแล้วเห็นไหม
เดี๋ยวไปวิ่งตามพ่อครูที่ศาลาไหมไป
ค่ะ
ไป อะไรอย่างนี้
ที่ต้องเอาวิดีโอมาถ่ายไว้ให้ดูมาโตเนี่ยเห็น
เนี่ยตายแล้วเนี่ย
ขนม
สีชมพู โอ้โหไม่แบ่งใครเลย